ไงบ้าง
พี่เขาแข็งครับ
อืมแข็งเนาะ แข็งเขา
ว่าแล้วแม่ง
เกาะในแล้วดิ้นไม่หลุดเลย
ครับผม
เป็นไงแล้วจังหวะจังหวะของเรา
เดินช้าเลย
อืมมันขาดขาดเกินเกินไปหน่อยนะ
เขา
เร็วไหมเร็วไหมซ้ายขวาออกแข้งแต่ละที
เร็ว
ฉีกจากทาง
อืม
เออ
นี้หน่อย
เคยเจอมวยแบบนี้มาก่อนไหม
ก็ไม่ค่อยเจอครับแต่ส่วนมาก
ไม่
เจอไม่เดินตามกันครับเดินเดินชนกัน
เออเดินชนกันอืม
แข็งสู้เขาไม่ไหว
อืม
กระดูกเป็นรอง
วันนี้ก็
อย่างนี้ต้องบอมอย่างเดียว
คือชกยากเนาะดูดูแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอึดอัดแทน
ทุกอย่าง
<laughs> เห็นแล้วอึดอัดแทน
นะ
ก็ นอกในครับ
อืม
ในก็เวลาเข้าในก็เสียเปรียบเขาเราทำอะไรไม่ได้
อ่า
เสีย
แต่ก็ถือว่าดีเป็นประสบการณ์
มีประสบการณ์นะ
นะครับได้เจอมวยแบบนี้แล้วเออ
ใช่
ก็ลองไปดูว่าจะแก้มวยแบบนี้ยังไงนะครับ อืม
เต็มที่แล้วเนาะ
ครับผมเชียร์ครับ
อ่ะบอกอะไรแฟนมวยนิดนึง
ก็ขอโทษครับทำไม่ได้ครับ
สองแสน
ก็เห็น
ร้องหาอัดฉีดซะเหลือเกิน
เออ เสียดายอาชีพนะ
สองแสนไม่ได้
เฮ้ยเราต้องไปเรียนลูกเข่าลอยมาแล้ว
สามยก
อัดฉีดมาตั้งแต่ยกสองอะแปดหมื่นอะ
เออ
อืมยกสองยกสามอัดฉีดเพิ่มมาเรื่อยๆเลย
เราต้องไปเรียนเข่าลอยกับอีทีแล้ว
ใช่
ต้องเรียนเข่าลอยกับอีที
ยังบอมไม่เป็นเนี่ย
อืม
<laughs>
สองแสนเนาะสองแสน
สองแสนนะพี่
อัดฉีดทั้งหมดสองแสนหมดสามยก
เขาก็รอเชียร์ตลอดแต่เราทำไม่ได้สองอย่างนี้
อ่ะไม่เป็นไรเอาใหม่ครับผม
เขาก็รอเฮรออะไร
มันไม่ใช่ว่าเออราคาแม่งก็รอด้วยนะ
เขารอเฮรออะไร
โอกาสมามาก
อ่าอันนี้พูดตามความจริงราคารอจริงอันนี้พี่พูดเลยตามความจริงราคารอ
ใช่
รอมากรอเชียร์รอ
จริง ใช่เขารอเชียร์เขารอเขาคิดว่าเราเขาคิดว่าเราเออเดี๋ยวรอไอ้หนูเดี๋ยวมันก็มาอะไรเงี้ยเออ
รอมาอย่างเดียวอ่ะ
เออรอรออยู่ นะครับ
แข่งกันนะพี่
โอเคเป็นกำลังใจให้คนแพ้แล้วก็ยินดีกับคนชนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง YouTube Sor Phattanachai ครับพอกันพี่น้อง
เยอะเลยครับ เยอะเหมือนกันเลย